สำหรับคนโสดก็อาจจะมีบางคนที่รู้สึกเหงาใช่ไหมล่ะครับ หลายคนเลือกใช้เว็บไซต์หรือแอปหาคู่ เพื่อหาใครสักคนที่คิดเหมือนกัน และช่วยคลายความเหงาให้กันและกันได้ ชายคนนี้ก็คิดเช่นเดียวกันครับ เดฟครูปาที่เพิ่งโสดมาหมาดๆก็ไม่รอช้าที่จะใช้ชีวิตแบบหนุ่มโสดอีกครั้งหนึ่งให้เต็มที่ แต่แล้วเรื่องที่เหมือนจะแสนธรรมดานี้ กลับกลายเป็นคดีสุดแปลกที่น่ากลัว และเหลือเชื่อมากที่สุดอีกเรื่องหนึ่ง ถ้าพร้อมแล้วมาติดตามไปพร้อมกันกับผมครับ ใน Criminal Mind ตอนหนุ่มขี้เหงากับสาวโรคจิต โอมาฮา รัฐเนบราสกา ปี 2012 เดฟครูป้าชายหนุ่มวัย 35 ปีและคุณพ่อลูกสองที่เพิ่งหย่ากับภรรยาและแยกทางกันกำลังเริ่มชีวิตโสดครั้งใหม่ของเขาในโอมาฮาซึ่งเหตุผลที่เดฟต้องย้ายมาอยู่ที่นี่เป็นเพราะภรรยาเก่าและลูกๆของเขาย้ายมาอยู่ที่บ้านเก่าของเธอและตัวเขาเองก็มีหน้าที่ที่ต้องคอยดูแลช่วยเหลือลูกๆจึงไม่อยากจะอยู่ไกลกันมากเกินไปครับเดฟไปสมัครงานเป็นช่างซ่อมรถอยู่ที่อู่แห่งหนึ่งและเช่าอพาร์ตเมนต์ห้องเล็กๆสำหรับอยู่คนเดียวจนวันหนึ่งความเหงาก็เริ่มมาเยือนเขาจึงเริ่มใช้เว็บไซต์หาคู่ครับเดฟไม่ต้องการความสัมพันธ์ที่จริงจังเขาจึงมองหาผู้หญิงที่ไม่ต้องการผูกพันแต่เว็บไซต์ออกเดทกลับบอกว่าไม่มีคนที่ match กับความต้องการของเขาเลยแม้แต่คนเดียวเดฟเขาจึงเริ่มหมดหวังครับแต่ผ่านไปหนึ่งวันเขาก็ได้รับข้อความจากหญิงคนหนึ่งเธอมีชื่อว่าแชนนากอยาหรือว่าลิสอายุ 34 ปีเดฟก็เข้าไปดูโปรไฟล์ของเธอครับในนั้นมีข้อมูลว่าลิสเป็นเจ้าของบริษัททำความสะอาดเธอเป็นคนรักสัตว์เลี้ยงสุนัข2ตัวแมว1ตัวและเป็นคุณแม่ลูก2เดฟก็คิดว่าพวกเขาเหมือนกันหลายอย่างน่าจะเข้ากันได้ดีแน่ๆพวกเขาจึงนัดกันไปออกเดทครับแล้วพวกเขาก็เข้ากันได้ดีจริงๆลิสเป็นคนง่ายๆไม่ติดหรูและเป็นคนออกแนวห้าวๆลุยๆซึ่งมันก็ตรงใจเดฟครับพวกเขามักจะนัดกันไปเที่ยวที่บาร์ในเมืองอยู่บ่อยครั้งและความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็เป็นไปอย่างราบรื่นเดฟบอกกับลิสอย่างชัดเจนว่าเขาไม่ต้องการพัฒนาความสัมพันธ์และเธอก็โอเคกับเรื่องนั้นครับเวลาผ่านไปเขาก็ใช้ชีวิตกันตามปกติจนวันหนึ่งขณะที่เดฟทำงานอยู่ที่อู่ก็มีหญิงสาวคนหนึ่งเข้ามาให้เขาช่วยดูรถเดฟมองเธอและแอบคิดในใจว่าเธอสวยสะดุดตามากแต่หลังจากกลับไปแล้วเขาก็ไม่คิดว่าจะได้พบกันอีกเวลาผ่านไป3สัปดาห์ขณะที่เดฟกำลังสำรวจดูในเว็บหาคู่เขาก็ไปสะดุดตาเข้ากับโปรไฟล์หนึ่งครับและนั่นคือโปรไฟล์ของแครีฟาเวอร์หญิงสาวที่เขาช่วยดูรถให้เมื่อ3สัปดาห์ก่อนและเมื่อพรหมลิขิตบันดาลชักพาขนาดนี้แล้วจะฝืนไปทำไมล่ะครับเดฟส่งข้อความหาแครีโดยเขียนว่า เฮ้ย ผมว่าผมรู้จักคุณนะ แล้วแครีเธอก็บอกว่าเธอก็รู้จักเขา แน่นอนว่าพวกเขาไปเดทกันครับ แล้วก็ได้สานสัมพันธ์กันต่อ แครีตกลงจะกลับไปที่อพาร์ตเมนต์ของเดฟ แต่ทันทีที่พวกเขาไปถึง เสียงออดประตูก็ดังขึ้น เมื่อเดฟออกมาเปิดเขาก็เห็นลิสเป็นคนแวะมาหาครับ ไงเดฟจะว่าอะไรไหมถ้าฉันไปเอาของในห้องของคุณหน่อย คุณช่วยรอแป๊บหนึ่งได้ไหม เดฟก็กลับไปที่ห้องอธิบายเรื่องลิสให้แครีฟัง แล้วแครีก็ขอตัวกลับไปก่อนครับ จากนั้นเมื่อลิสทำธุระของเธอเสร็จก็กลับไป แต่เดฟเขาไม่ยอมจะอยู่คนเดียวในคืนนี้ เขาจึงตามไปหาแครีที่บ้านของเธอใน Macedonia ทั้งคู่ตกลงกันว่าจะมีความสัมพันธ์กันแบบไม่จริงจัง แต่แล้วพวกเขาก็พบว่าที่ทำงานของแครีอยู่ห่างจากอพาร์ตเมนต์ของเดฟเพียงแค่ 3 ช่วงตึกเท่านั้น พวกเขาจึงได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกันบ่อยมากขึ้น และแครีก็มักจะมาค้างที่อพาร์ตเมนต์ของเดฟอยู่บ่อยครั้ง พวกเขากลายเป็นเพื่อนที่สนิทกันคุยกันได้หลายเรื่อง จนเวลาผ่านไปราว2 สัปดาห์ วันหนึ่งเดฟก็ได้ข้อความจากแครีชวนให้เขาย้ายไปอยู่ด้วยกัน แต่เดฟไม่คิดว่าจะเป็นความคิดที่ดีครับ เขาจึงปฏิเสธไป แต่หลังจากนั้นเขาก็ได้รับข้อความจากแครีที่ด่าว่าเขาอย่างหยาบคาย และเธอกระหน่ำส่งข้อความหาเขาจนแทบไม่เป็นอันทำอะไร เช่นแกทำลายชีวิตฉัน อย่าได้พบอย่าได้เจอกันอีกเลยเป็นต้น เดฟค่อนข้างแปลกใจกับข้อความเหล่านั้นครับ เพราะพวกเขาไม่ได้คบหากันจริงจังกันตั้งแต่แรก แต่เขาก็คิดว่าแครีอาจจะคิดจริงจังขึ้นมาก็ได้ แล้วถ้าเธอกลายเป็นแบบนี้ก็คงจะดีกว่าถ้าต่างคนต่างไป พวกเขาขาดการติดต่อกันไปหลายวัน แล้วจู่ๆเดฟก็ได้รับข้อความจากแครีครับ ปรากฏว่าเธอกระหน่ำส่งข้อความด่าทอเขาอีกชุดใหญ่ แถมมันยังมีความหยาบคายมากขึ้นเรื่อยๆอีกด้วย จนสุดท้ายแล้วมันก็กลายเป็นการข่มขู่ว่าจะทำลายชีวิตของเขาให้ย่อยยับ โทษฐานที่มาทำลายชีวิตของเธอ แล้วแครีก็เงียบหายไปอีกครั้งหนึ่งครับ แต่การเงียบหายไปของแครีนั้นไม่ได้เกิดขึ้นกับเดฟคนเดียวเท่านั้น แม่ของแครีก็ติดต่อหาลูกสาวไม่ได้เป็นเวลาหลายวัน แล้วคุณแม่รู้ว่าแครีกำลังคบหาอยู่กับเดฟ ตอนแรกเธอไม่ได้คิดจะสงสัยอะไร ที่แครีเงียบหายไป เธออาจจะใช้เวลาอยู่กับเดฟ แต่เมื่อแม่ไม่สามารถติดต่อหาแครีได้สักที เธอก็อดเป็นห่วงลูกสาวไม่ได้ครับ เธอจึงไปแจ้งความว่าแครีหายตัวไป เมื่อได้รับแจ้งความ ตำรวจก็มาหาเดฟถึงที่ทำงาน และถามเขาว่าเธออยู่ที่ไหน แต่เดฟก็ให้คำตอบไม่ได้เหมือนกันครับ เขาเพียงแต่เอาโทรศัพท์ของเขาให้ตำรวจดูข้อความที่แครีส่งมา เมื่อตำรวจได้เห็นข้อความด่าทอและสาปแช่งเหล่านั้น ตำรวจถึงกับเปลี่ยนท่าทีไปเลยครับ จบกันไม่สวยเสียนะเนี่ย แบบนี้ผมเห็นมาเยอะแล้ว เดี๋ยวเธอเบื่อเมื่อไหร่เธอก็คงเลิกรังควานไปเองนั่นแหละ จากนั้นตำรวจก็กลับไป พวกเขาสรุปว่าเธอคงแค่อยากจะหลบไปพักใจเท่านั้น พวกเขาแจ้งข้อมูลกับแม่ของแครีเพื่อที่เธอจะได้คลายกังวล หลังจากวันนั้นคุณแม่ก็ได้รับข้อความจากแครีบอกว่าเธอไม่เป็นไร และแค่ต้องการใช้เวลาส่วนตัวเท่านั้น แครี่เริ่มส่งข้อความทักทายแม่ของเธอบ่อยขึ้น แต่มันก็สั้นลงเรื่อยๆ แถมหยาบคายมากขึ้นเรื่อยๆ อีกด้วยครับ ณ จุดนี้คุณแม่ของแครี่เริ่มกังวลว่าลูกสาวนั้นเป็นอะไร เพราะแครี่ทำตัวเหมือนไม่เป็นตัวเองเอาซะเลย ทางด้านของเดฟจู่ๆลิสก็มาหาเขาที่อพาร์ตเมนต์หลังจากเธอหายหน้าหายตาไปนาน ลิสบอกกับเดฟว่ามีใครบางคนขูดด้านข้างของรถเธอจนเป็นรอยลึก แล้วก็โชว์ข้อความที่แครี่ส่งมาหาให้เดฟดู แครี่ขู่ว่าเธอจะทำมากกว่านี้อีกถ้าลิสไม่ยอมเลิกยุ่งกับเดฟ ทั้งลิสและเดฟก็เริ่มกังวลกันว่าแครี่อาจจะทำอะไรที่ร้ายแรงกว่าเดิมเพื่อคุกคามพวกเขา เดฟจึงตัดสินใจไปแจ้งตำรวจครับ เมื่อตำรวจตรวจดูข้อความข่มขู่ทั้งหมดที่เดฟได้รับ ก็สรุปว่านี่เป็นคดีเกี่ยวกับเรื่องความหึงหวง โดยตลอดระยะเวลาตั้งแต่แครี่หายหน้าไป เธอยังคงส่งข้อความหาเดฟไม่หยุด จนเดฟทนไม่ไหวครับ และบล็อกเบอร์ของเธอไป จากนั้นแครี่ก็เริ่มเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้ส่งข้อความ เดฟบล็อกเมื่อไหร่เธอก็จะเปลี่ยนเบอร์ทันที จนสุดท้ายเธอเปลี่ยนเบอร์มือถือไปมากถึง 30-40 เบอร์เลยครับ เดฟเขาก็คิดว่าพอกันทีเขาจะเปลี่ยนเบอร์หนีเธอเอง แต่ปัญหาก็ยังไม่จบครับ เพราะเขาได้รับอีเมลจากแครี่อย่างต่ำ 125 ฉบับต่อวัน แถมยังมีข้อความที่บ่งบอกว่าเธอแอบดูเขาตลอดเวลาจากที่ไหนสักแห่งหนึ่งอีกด้วย บางครั้งเธอก็จะส่งข้อความบอกว่าเธอเห็นเขาดื่มกาแฟอยู่ หรือเธอเห็นเขามาทำงาน และเธอได้ถ่ายป้ายทะเบียนของลูกค้าผู้หญิงทุกคนเอาไว้แล้ว ซึ่งมันแสดงให้เห็นว่าในตอนนี้เธอได้กลายเป็น stalker ที่น่ากลัวจริงๆแล้ว ทางด้านของตำรวจเมื่อรู้ว่าแครี่น่าจะอยู่รอบๆตัวเดฟ เพราะเธอมองเห็นว่าเขาทำอะไรอยู่ คุณตำรวจก็พยายามสอดส่องหาตัวเธอ ตามละแวกอพาร์ตเมนต์และที่ทำงานของเดฟ เขาได้นำภาพถ่ายของแครี่ไปเคาะประตูตามบ้าน แต่ก็ไม่มีใครเห็นเธอเลยครับ ตำรวจคิดว่าอย่างแรกที่ต้องทำคือหาตัวแครี่ให้เจอก่อน จึงจะจัดการกับเรื่องอื่นๆต่อไปได้ การคุกคามของแครี่หนักข้อขึ้นเรื่อยๆครับ ช่วงหลังเธอไม่เพียงแต่ส่งข้อความข่มขู่ เธอถึงขั้นแอบบุกรุกทำลายข้าวของของทั้งเดฟและลิส และขู่จะทำร้ายร่างกายไปจนถึงขู่จะเอาชีวิตพวกเขา มาถึงจุดนี้ตำรวจก็ตัดสินใจจะออกหมายจับแครี่ครับ แม้ว่าจะมีหมายจับแต่ก็ยังหาตัวแครี่ไม่พบ และเธอก็ยังคงคุกคามเดฟและคนรอบข้างของเขาต่อไป จนเวลาผ่านไปเป็นปี เธอก็ยังไม่หยุด จนวันหนึ่งแครี่ก็ได้ส่งข้อความหาเดฟ ว่าตอนนี้เธอเผาบ้านของลิสแล้ว ในตอนนั้นทุกคนต่างก็ตื่นตระหนกตกใจ แต่โชคดีที่ทั้งลิสและลูกๆของเธอปลอดภัย แต่ลิสก็ต้องสูญเสียบ้านและทรัพย์สินทั้งหมดไป รวมถึงสัตว์เลี้ยงของเธอด้วยครับ หลังจากเหตุการณ์นี้ลิสก็พาลูกๆย้ายบ้านหนีไป โดยไม่บอกว่าย้ายไปที่ไหน ทุกคนต่างเข้าใจดีครับว่าลิสคงไม่อยากจะให้ใครตามรังควานเธอได้อีก ส่วนเดฟเขาก็ตัดสินใจเปลี่ยนมือถือใหม่ สมัครงานที่ใหม่ และย้ายไปอยู่ที่อื่นที่เขาคิดว่าห่างไกลจากแครีครับ1 ปีต่อมาคดีของแครีฟาเวอร์ก็ยังปิดไม่ลง เพราะไม่มีใครหาตัวเธอพบ จิมโดตี้ตำรวจจากพอร์ตทาวัตมี ที่รู้ข่าวเรื่องคดีนี้ก็สนใจจะเข้ามารับช่วงต่อ เขามีตำรวจคู่หูอีกคนหนึ่งที่สนใจคดีนี้เช่นเดียวกัน ชื่อของเขาคือไรอัน เอวิส พวกเขาจึงทำเรื่องขอศาลต่อคดีที่ปิดไม่ลงนี้ พวกเขาตัดสินใจว่าจะไปเริ่มถามข้อมูลจากแม่ของแครีก่อน คุณแม่ไม่ได้เจอแครีตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วครับ ก็ตั้งแต่ 11 พฤศจิกายน ปี 2012 นะจ๊ะ เธอเคยบอกว่าได้งานที่แคนซัส รายได้ปีละ$100,000 แต่จะต้องให้ลูกชายของเธอมาอยู่กับฉันก่อนระหว่างที่เธอไปทำงาน ก็ 2-3 ปีแล้วสินะครับ แม่ของแครีบอกว่าหลังจากที่แครีหายตัวไป และเธอติดต่อกับลูกสาวไม่ได้ เธอก็เป็นห่วงแครีมาก เลยไปแจ้งความคนหาย และจากวันนั้นจนถึงตอนนี้ แม่ก็ไม่เคยได้เจอแครีแบบตัวเป็นๆเลย มีเพียงข้อความจากทาง Facebook ที่แครีส่งมาเป็นครั้งคราวเท่านั้น ตำรวจได้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าแครีเคยเป็นไบโพล่าและมีภาวะซึมเศร้า จนต้องใช้ยาในการรักษา แต่ว่าแครีทิ้งยาไว้ที่บ้านครับ ถ้าเธอไม่ได้รับยาก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเธออาจจะอารมณ์แปรปรวน จนก่อคดีคุกคามผู้อื่น และเมื่อยังหาตัวแครีไม่พบ จิมและไลอันก็คิดว่าพวกเขาจะต้องเร่งหาเบาะแสว่าแครีอยู่ที่ไหนให้ได้ก่อนเป็นอันดับแรก พวกเขาดูภาพถ่ายบ้านของแครีจากเมื่อช่วงเดือนเมษายนปี 2013 และพบว่ามันมีสิ่งที่ผิดปกติอยู่ครับ คือแครีบอกแม่เธอว่าจะย้ายไปอยู่ที่แคนซัส แต่เสื้อผ้าของแครียังเต็มตู้ ทุกอย่างวางอยู่ที่เดิมในบ้าน นี่ไม่เหมือนว่าเธอจะย้ายไปเมืองอื่นเลย แถมรายการเดินบัญชีของแครีก็หยุดนิ่งไปตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายนปี 2012 ทำไมเธอจึงไม่ถอนเงินออกมาใช้เลย จิมและไรอันก็สงสัยว่าเธอไปอยู่ที่ไหนกันแน่ หลังจากพบว่ามีความผิดปกติหลายอย่าง จิมและไรอันก็คิดว่าแครีอาจจะไม่ได้หายหน้าไปเองเฉยๆ บางทีอาจจะมีเรื่องร้ายเกิดขึ้นกับเธอก็เป็นได้ และถ้าความจริงกลับกลายเป็นว่าแครีไม่อยู่แล้ว เธออาจจะเสียชีวิตไปแล้ว แล้วถ้าอย่างนั้นใครกันล่ะที่สร้างเรื่องทั้งหมดนี้ ตอนนี้ทุกอย่างล้วนเป็นการคาดเดา ตำรวจทั้งสองต้องการรู้ให้ได้ว่าใครเป็นคนส่งข้อความพวกนั้นหาเดฟครูป้า พวกเขาจึงไปขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่พิเศษโทนี่คาฟาแผนกไอที ซึ่งโทนี่จะต้องทำการตามหา IP address ที่น่าจะเป็นเบาะแสว่าคนที่ส่งอีเมลและข้อความเป็นแสนๆฉบับคนนี้เป็นใคร และอยู่ที่ไหนกันแน่ ข้อมูลนั้นเยอะและวุ่นวายมากครับ แต่โทนี่ก็ค้นหา IP address ที่ดูพิเศษออกมาจนได้ จากตัวเลขเป็นล้านชุด เขาพบว่า IP ที่ปรากฏซ้ำมากที่สุดก็คือ 174.71.6.113 ซึ่งมันเป็น IP ของคอมพิวเตอร์ที่บ้านของชายคนหนึ่งในไอโอวา และเขาไม่ใช่ใครที่ไหนเลยครับ เขาเป็นลูกน้องของโทนี่นั่นเอง เมื่อสืบสวนต่อไปก็พบว่าเขามีแฟนที่คบๆเลิกๆอยู่คนหนึ่ง ซึ่งเธอย้ายมาอยู่กับเขาตั้งแต่บ้านของเธอถูกไฟไหม้ ใช่แล้วครับ เธอก็คือลิสนั่นเอง หลังปะติดปะต่อหลักฐานและเรื่องราวทั้งหมดก็พบว่าลิสอยู่เบื้องหลังทุกอย่าง ทุกข้อความที่ถูกส่งหาเดฟ ถูกส่งหาแม่ของแครี และแม้แต่ข้อความที่ลิสได้รับก็ล้วนมาจากตัวเธอทั้งสิ้น อย่างไรก็ตามแม้จะพิสูจน์ได้ว่าลิสเป็นคนสวมรอยเป็นแครี แต่พวกเขาก็ยังพิสูจน์ไม่ได้ว่าลิสเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับการหายตัวไปของเธอ ตำรวจยังมีงานที่ต้องทำอีกมากมายครับ พวกเขาเริ่มตรวจสอบหลักฐานทั้งหมดใหม่อีกครั้ง โดยคราวนี้มองว่าแครีเป็นเหยื่อ ตำรวจพบว่ามือถือของลิสมีภาพถ่ายรถของแครีอยู่ด้วย และรูปนั้นถูกถ่ายในคืนก่อนวันคริสต์มาสในปี 2012 แต่จากแฟ้มคดีเก่าตำรวจพบรถคันนี้ถูกจอดอยู่ที่ลานจอดร้าง ในวันที่ 8 มกราคมปี 2013 แสดงว่าลิสรู้ว่ารถของแครีอยู่ที่ไหนก่อนที่ตำรวจจะพบมันซะอีกครับ เมื่อสืบสวนเพิ่มเติมตำรวจก็พบรอยนิ้วมือของลิสอยู่บนสิ่งของในรถของแครีด้วย จิมและไรอันจึงต้องการจับตาดูลิส พวกเขาจึงแอบติดเครื่องตาม GPS ไว้ในรถของเธอ พวกเขาพบว่าลิสมักจะขับรถไปวนรอบๆบ้านภรรยาเก่าของเดฟอยู่เป็นประจำ แต่ก็ยังไม่มีเหตุร้ายอะไรเกิดขึ้น อย่างไรก็ตามตำรวจก็ตัดสินใจแจ้งให้เดฟรู้ว่าคนที่แอบอ้างเป็นแครีและมาคุกคามเขากับครอบครัวก็คือลิส หลังจากนั้นเดฟก็รู้สึกเป็นห่วงครอบครัว เขาจึงกลับไปเยี่ยมลูกๆบ่อยขึ้น วันหนึ่งหลังเดฟกลับมาจากเยี่ยมลูกๆ เขาก็พบว่าปืนที่เขาเก็บไว้ในตู้เสื้อผ้าหายไป เดฟกังวลขึ้นมาทันทีว่าคนที่เอาไปอาจจะเป็นลิส แล้วมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆครับ แต่ว่าเธอจะเอาปืนไปทำอะไรล่ะ และในคืนวันที่ 5 ธันวาคมปี 2015 ก็เกิดเหตุยิงกันขึ้นที่สวนสาธารณะบิ๊กเลค ปรากฏว่าผู้ที่ถูกยิงก็คือลิสครับ โดยเธอพยายามอ้างว่าคนที่ยิงเธอก็คือภรรยาเก่าของเดฟ เมื่อลิสอาการดีขึ้น ตำรวจจึงนัดเธอมาให้ปากคำที่สำนักงานนายอำเภอ เรากำลังคิดว่าผู้ต้องสงสัยคือภรรยาเก่าของเดฟ ใช่ค่ะ ไม่แปลกใจเลยที่เป็นเธอ เธอไม่ชอบฉันแล้วก็ไม่ชอบแครีด้วย ทำไมคุณถึงมั่นใจแบบนั้น ก็เธอบอกเองอะค่ะ เธอเคยขู่ว่าจะซ้อมแครีด้วยค่ะ ระหว่างสอบปากคำลิสพยายามบอกว่าภรรยาเก่าของเดฟเป็นคนทำทุกอย่าง และตำรวจก็ฟังเธอพูดอย่างใจเย็นครับ แม้ว่าความจริงแล้วพวกเขาจะรู้ว่าลิสกำลังพยายามโยนความผิดให้กับภรรยาเก่าของเดฟมากกว่าที่จะพูดความจริง ตำรวจจึงแกล้งบอกว่าพวกเขาไม่มีหลักฐานมากพอจะเอาผิดภรรยาเก่าของเดฟได้ และหลังจากการพูดแบบนั้นไปไม่นานครับ ลิสก็สวมรอยเป็นภรรยาเก่าของเดฟ และก็ทำเป็นเขียนอีเมลหาตัวเองโดยบอกว่าที่ลิสถูกยิงเพราะไม่ยอมเลิกยุ่งกับเดฟยังไงล่ะ ตำรวจจึงมั่นใจว่าลิสเป็นคนยิงตัวเองแน่ๆ ขั้นตอนต่อไปตำรวจก็วางแผนให้เดฟย้ายเข้าไปอยู่ที่บ้านภรรยาเก่า เพื่อกระตุ้นให้ลิสระเบิดอารมณ์ออกมา และมันก็ได้ผลจริงๆครับ ลิสโทรมาโวยวายกับตำรวจว่าทำไมภรรยาเก่าของเดฟยังไม่ถูกจับ ตำรวจก็แกล้งบอกเธอไปว่า ถ้าได้รายละเอียดคดีของแครีพวกเขาจะสามารถจับกุมภรรยาเก่าของเดฟได้ คราวนี้ลิสก็ส่งอีเมลหาตำรวจ ซึ่งเธออ้างว่าแฟนเก่าของเดฟเป็นคนเขียน บรรยายถึงรายละเอียดการฆาตกรรมแครีไว้อย่างละเอียด โดยสรุปใจความก็คือ เธอแทงแครีจนเสียชีวิตในรถของแครีเอง จากนั้นจึงนำผ้าใบคลุมร่างของเธอแล้วเผาทำลายหลักฐาน แล้วนำเถ้าถ่านที่เหลืออยู่ใส่ถุงขยะและนำไปทิ้ง ทำความสะอาดรถ และนำรถไปจอดทิ้งไว้ที่ลานจอดร้าง ตำรวจจึงกลับไปตรวจสอบรอยเลือดที่อยู่ในรถของแครี ซึ่งพวกเขาก็พบว่าใต้เบาะผู้โดยสารมีรอยเลือดขนาดใหญ่อยู่ พวกเขารู้ได้ทันทีเลยว่านี่คือหลักฐานชิ้นสำคัญที่จะมัดตัวลิส ตำรวจจึงไปจับกลุ่มตัวลิสและพามาสอบปากคำ แต่คราวนี้เธอปฏิเสธทุกอย่างและไม่ให้ความร่วมมือกับตำรวจ ในการพิจารณาคดีที่กำลังมาถึง อัยการจะต้องพูดให้ศาลเชื่อว่าลิสเป็นคนขูดรถตัวเอง ทำลายทรัพย์สิน วางเพลิงเผาบ้านตัวเอง และยังยิงขาตัวเองอีกด้วย พวกเขาพบว่านี่อาจจะเป็นงานที่ยากมากสำหรับฝ่ายโจทก์ นอกจากนี้พวกเขายังหาศพของแครีไม่พบ ถ้าไม่มีศพก็อาจจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะตั้งข้อหาฆาตกรรมแก่ลิส ทีมตำรวจจึงกลับไปทำงานอย่างหนัก เพื่อหาหลักฐานพิสูจน์ว่าแครีเสียชีวิตแล้ว และหลังจากแทบจะพลิกแผ่นดินหาหลักฐาน ในที่สุดโทนี่ฝ่ายไอทีของเราก็ได้แท็บเล็ตเก่าๆ เครื่องหนึ่งจากห้องเก็บของของเดฟ มันมี micro SD card เสียบคาอยู่ และมันเป็น SD card จากมือถือของลิสจากช่วงเวลาที่แครีหายตัวไปพอดี โทนี่พบว่าการ์ดนั้นถูกลบข้อมูลไปหมดแล้ว แต่เขาก็สามารถกู้มันได้ครับ และพบว่ามันมีไฟล์ภาพอยู่ในนั้นประมาณ 11,000 ภาพ โทนี่กับไรอันก็นั่งไล่ดูทุกภาพเลยครับ ทั้งๆที่ในตอนนั้นโทนี่ป่วยเป็นเนื้องอกในสมอง และต้องได้รับการผ่าตัด แต่เขาก็เลือกจะทำคดีนี้ให้เสร็จก่อน โทนี่มุ่งมั่นอย่างมากจนในที่สุด เขาก็ได้ไปเจอกับภาพที่สะดุดตาอยู่ภาพหนึ่ง แวบแรกมันดูเหมือนภาพของขอนไม้ แต่เมื่อสังเกตดีๆ มันคือภาพของเท้าคนที่เสียชีวิตไปแล้วครับ ในบริเวณหลังเท้ามีรอยสักอยู่ ซึ่งมันก็ตรงกับรอยสักของแครี ในวันพิจารณาคดีอัยการได้นำเสนอหลักฐานทั้งหมดที่มี เพื่อบอกเล่าเรื่องที่น่าเหลือเชื่อนี้ต่อศาล และหวังว่าคณะลูกขุนจะมอบความยุติธรรมให้แก่เหยื่อ หลังรอคอยมานานเกือบ 5 ปีครับ ในเดือนสิงหาคมปี 2017 ในที่สุดก็มีคำตัดสินออกมาว่าลิสมีความผิดฐานฆาตกรรมโดยเจตนาและไตร่ตรองไว้ก่อน และจะต้องโทษจำคุกตลอดชีวิต โดยไม่มีสิทธิ์ขอทัณฑ์บนครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับคดีในวันนี้ หลังการพิจารณาคดีจบไปแล้ว แม่ของแครีได้ให้สัมภาษณ์ไว้ว่า ที่จริงในช่วงที่แครีหายตัวไป พ่อของเธอก็เพิ่งจะเสีย ไม่นานหลังจากนั้น พ่อก็มาเข้าฝันคุณแม่บอกว่าลูกมาอยู่กับผมแล้วนะ เธอไม่เป็นไรแล้ว ซึ่งทุกคนก็หวังว่าเธอจะไปเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์ ไม่ต้องพบเจอเรื่องเลวร้ายใดๆอีกต่อไปครับ และเช่นเคยครับ หากเพื่อนๆชอบฟังเรื่องราวคดีต่างๆ ก็อย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่ก็อย่าลืมกดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆของช่อง Chubbi Chub นะครับ สำหรับวันนี้ครับ ผมพามและน้องแมวจับลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย